ราเองก็คือมีเขาบอกว่ามีหน้าที่ให้ความสุขกับชาวบ้าน แต่ไม่ใช่ว่าพอเจอแบบนี้เราเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนกับหวาดผวาไปเลย แล้วต้องระแวงคนแบบเนี้ย คืออย่าง
แล้วถ้าดาราเขาไม่ถ่ายรูปกับแฟนคลับเดี๋ยวเขาคนคนก็จะคิดว่าหยิ่งหรือเปล่าทำไมไม่ถ่ายรูปถ่ายรูปแต่สุดท้ายพอมายืนใกล้กันก็เจอแบบนี้อีกตำรวจจับได้แล้วนะคะคุณผู้ชม
อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักแป๊บเดียวช่วงหน้าพาไปดูหน่อยเพจสายไหมต้องรอดเข้าไปช่วยเด็กคนหนึ่ง ถูกคนเป็นพ่อแท้ๆทำร้ายร่างกายรอยช้ำรอยแผลเนี่ยเต็มตัวแล้วแล้ววินาทีที่มันมีคลิปเห็นตอนที่พ่อทำร้าย ใครเห็นก็ทำใจไม่ได้ทั้งนั้นแหละพักแป๊บเดียวเดี๋ยวรีบกลับมาครับ
ที่บูธมาสด้าในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า ปีนี้ Mazda เตรียมรถยนต์ภายใต้เทคโนโลยี Skyactiv ทุกรุ่น ทั้งรถยนต์นั่ง crossover เอส ยู วี รถสปอร์ต roadster แบรนด์ไอคอน และรถปิกอัพต้นแบบแห่งความสง่างาม มาจัดแสดงให้ลูกค้าได้ยนต์โฉมอย่างใกล้ชิดครบทุกรุ่น และได้ชูไฮไลท์รถรุ่นพิเศษ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ Carbon Edition สีเทา Machine Grey โดดเด่นทั้งภายนอกและภายในที่ได้รับการออกแบบขึ้นพิเศษเฉพาะลูกค้าชาวไทย
ทั้ง สี่ รุ่นภายใต้คอนเซปต์ Carbon Edition เนี่ยยังคงไว้ซึ่ง Skyactiv Technology นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของ Mazda นะครับในการที่จะนำเสนอการขับขี่แบบสนุกสนานเร้าใจนะครับกับช่วงล่างที่เราได้รับการชื่นชมและก็นิยมเป็นอย่างมากนะครับทั้ง สี่ รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษนะครับ Mazda Ultimate Service นะครับเป็นแพ็กเกจฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะทาง ห้า ปีนะครับ
สามารถเข้าชมยนตกรรมจาก Mazda พร้อมรับข้อเสนอพิเศษต่างๆได้ที่บูธ Mazda ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง ธันวาคมนี้ที่ Challenger Hall เมืองทองธานี
หู Kinder Joy ว้าว
ครีมนมและโกโก้ผสานความอร่อยกับเวเฟอร์ไบต์กรอบสองชิ้น
อร่อยขอบคุณค่ะแม่
ค้นพบของเล่นใหม่จาก Kinder Joy
พลังพายุกับสายฟ้ารวมกันมาเป็นยากันยุงเรนเจอร์สเกาออกฤทธิ์แรงจนยุงต้อง goodbye น็อกยุงเร็วขึ้นสองเท่าง่ายได้ผมใช้แล้วติดใจต้องสูตรใหม่ของเรนเจอร์สเกา
ปีใหม่พลอยเลือกที่จะแต่งงานในวันนี้เพราะวันนี้เป็นวันแห่งความสุข
อาร์ต ได้ข่าวว่าเธอตามสืบเรื่องของเขาถ้าเธออยากรู้เธอต้องทำตามข้อตกลงที่ฉันบอก
ที่เลิกปิดวิวสักทีแล้วบอกความจริงกับวิวมานี่มันคืออะไร
เธออย่าคิดนะว่ามีแค่เธอคนเดียวที่จะคุมเกมคนอื่นได้อะฉันเนี่ยแหละที่จะมองเห็นชีวิตของเธอต้องพังอีกครั้ง
Happy New Year นะคะพี่อ้อยพี่ชอต
อมรินทร์ทีวี
นี่ปลาการ์ตูนอยากเห็นบ้างอะช่วยให้เพื่อนเห็นยังไงดีนะ
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้า Go วัน Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัม สฟิงโกไมอิลิน
อ่าทำแว่น วี ไอ เพื่อนเห็นปลาการ์ตูนแล้ว
โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้า Go
ตัวตนที่ชัดเจน กล้าที่จะต่าง New Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
Lazada สิบสอง สิบสอง เซลล์ใหญ่ส่งท้ายปี จัดเต็มกับ Last Flash Sale ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ปังสิ้นปีกับส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้
ปล่อยใจไปช็อปเลย
สนับสนุนโดย ใหม่ ยาสีฟันโบตัน ไม่แสบปาก หอมสดชื่น ไม่เหมือนใคร
เติมสิ่งดีๆในทุกวันด้วยแบนเนอร์ ซอยโปรตีน
เกสรน้ำมันพืชคุณภาพ ได้รับการการันตีรสชาติในระดับสากล
คุณผู้ชมคะเรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเด็กคนนี้เลยค่ะพ่อกับแม่ทะเลาะกันทะเลาะกันเนี่ยก็ว่าแย่แล้วนะคะพ่อกับแม่ทะเลาะกันแล้วพ่อค่ะทำร้ายร่างกายลูกเอาลูกออกจากบ้านจะบังคับให้ลูกกระโดดสะพานแล้วก็อัดคลิปส่งกลับไปให้ครอบครัวของแม่ดู
ไปกระโดดลงไป